ดูอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะผมเห็นเป็นแปดเจ็ดห้านะแต่เมื่อกี้มองจากตรงนี้เป็นเลขเจ็ดห้าซึ่งตัวใหญ่
แปด แปดเจ็ดห้าเลขห้านะนี่เลขแปด
ตัวใหญ่มากแต่ถ้าเห็นอีกทีนึงก็จะเป็นเจ็ดห้าแปดเหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมคนส่องเลขท่านผู้ชมเนาะพาท่านผู้ชมท่านมาอยู่ที่วัดสิงห์จังหวัดนครปฐมท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราจะมาขอโชคกับแม่ตะเคียนด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านบนนี้นะครับจะเป็นแม่ตะเคียนนะครับเป็นศาลแม่ตะเคียนที่แท้จริงเลยท่านผู้ชมเพราะว่าด้านบนเมื่อกี้ผมไปส่องดูแล้วท่านผู้ชมมีแต่แม่ตะเคียนอยู่ด้านบนเท่านั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะเราจะพาท่านผู้ชมขอโชคกันที่นี่นะครับว่าจะได้เลขอะไรเดี๋ยวไปดูเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมว่าจะได้รับโชคเป็นเลขอะไรเนาะเราติดตามรับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ท่านผู้ชมด้านในนี้นะจะเป็นแม่ตะเคียน ที่ผมบอกเป็นแม่ตะเคียนของแท้เพราะว่าด้านในนะเขามีแต่ขอนแม่ตะเคียนอยู่เลยนะครับด้านในนู้นเนาะนะครับนี่เห็นไหม บางคนอาจจะแวบเห็นเลขนะลองสังเกตดูดีๆนะท่านผู้ชมเนาะผมก็เข้าไปไม่ถึงนะ ส่องให้ดูนะครับใครเห็นเลขนะครับตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับว่าเห็นเลขอะไรหรือเปล่านะครับผมเข้าไปไม่ถึง นะครับนี่ผมยื่นกล้องเข้าไปนะครับก็จะอาจจะมีโชค ท่านผู้ชมเห็นก็เป็นไปได้นะครับ โชคให้ลาภแม่เด้อได้มีคนมากราบไหว้อีกนะแม่เด้อสาธุ เฮงเฮงปังปังสามตัวตรงแม่นะสาธุ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขอโชคตรงนี้นะครับก็คือเป็น ขอนแม่ตะเคียนตรงนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าในแต่ละ แต่ละขอนแต่ละอันเนี่ยมาจากไหนมายังไงท่านผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่ามีบางอันก็จะเป็นเสา นะครับเป็นเสามาเหมือนกันแบบนี้เนาะบางอันก็เป็นขอนแม่ตะเคียนที่ถูกผ่า ในการใช้ แล้วก็มีท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นแบบว่าผ่าใช้งาน เนาะที่เหลืออาจจะไม่ได้ใช้งานก็เอามาไว้ตรงนี้โชคกับแม่ตะเคียนตรงนี้ดูว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมมาติดตามแล้ว พอมองตรงนี้ก็เหมือน เหมือนเป็นเลขเลยนะท่านผู้ชมนี้ เหมือนห้า เหมือนห้าเหมือนแปดวะ ห้าแปดสี่หรือห้าแปดเก้า เฮ้ยท่านผู้ชมนี่ผมเพิ่งเริ่มส่องนะเห็นเลยนะ ห้า แปดสี่หรือห้าแปดเก้า เห็นไหมทุกคน อันนี้เลขห้าดำๆนะเลขห้าเลขแปดเลขสี่หรือห้าแปดเก้า มันเหมือนตรงนี้ท่านผู้ชม ห้า นะครับตรงปลายนี้ผมนี่เลขห้าแล้วบนนี้เป็นเลขแปดใช่ไหม เป็นห้าอันนี้แปดนะครับแต่ตรงข้างข้างเลขห้านี่เหมือนเลขเจ็ดอยู่ด้วยเนาะอันเนี้ยตัวนี้มันเป็นลักษณะคล้ายเลขเก้าหรือเลขสี่ก็ได้นะท่านผู้ชม อืม อันนี้อันนี้เห็นโดยการยังไม่ได้ทาแป้งเนาะแต่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะแต่มันมีหางลงมาแล้วจะเป็นเลขเก้าเลย เลขห้า เลขแปดเลขเก้าห้าแปดสี่ห้าแปดเก้าได้ ชัดอยู่เนาะ เห็นไหมทุกคนเห็นป่ะไม่รู้นะ คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ มีความเป็นไปได้สูงมากท่านผู้ชมจะเป็นเลขนี้เนาะ เดี๋ยวเราหาเลขอื่นก่อนนะอันนี้ก็คือเป็นเลขแรกนะถ่ายให้ดูก่อนนะเผื่อจะไปสะดุดตาท่านผู้ชมทุกท่านนะเผื่อเห็นเลขนะใครที่รับชมอยู่ในตอนนี้ท่านผู้ชมเนาะลอง พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วกันท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร อุ้ยตรงนี้ท่านผู้ชมชัดเลขชัดมากดูตัวนี้นะท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ตอนแรกนะ ผมเห็นตรงนี้มันเป็นเลขแปด กับเลขเจ็ด แปดกับเจ็ดนะ แต่พอ มาดูอีกทีหนึ่ง มันเห็นเหมือนเป็นเลขเจ็ดห้า มันเหมือนเลขเจ็ดกับเลขห้านี่เลขเจ็ด ตัวนี้เลขห้า แปดเจ็ดห้าหรือเปล่า แปดเจ็ดห้าไหม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเล็งใหม่ก่อน เจ็ดห้าชัดตอนนี้นะแปด โอ้เลขแปดขึ้นตรงบนเลขห้าเลยเห็นไหม เห็นเลขแปดไหมท่านผู้ชม แปดขึ้นบนเลขห้าเลยนะ ไหนเลขห้าล่ะนี่ นี่ป่ะเลขแปดอยู่ตรงนี้ป่ะอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะผมเห็นเป็นแปดเจ็ดห้านะ แปดเจ็ดห้าซึ่งตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากแต่ถ้าเห็นอีกทีนึงก็จะเป็นเจ็ดห้าแปดเหมือนกัน เนาะ มันเป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นห้า นะ ชัดมากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ ตัวนี้มันเป็นเลขแปด นะครับแปด เลขเจ็ด อันนี้แปดอันนี้เจ็ดเนาะและตัวตรงเนี้ยเป็นเลขห้าหรือเปล่าใช่ไหม แปดเจ็ดห้าใช่บนนี้เป็นเลขห้านะท่านผู้ชมตรงเนี้ยเป็นเลขห้า แปดเจ็ดห้า อืมก็ถ่ายให้ดูก่อนแล้วกันนะแต่ความรู้สึกผมมาเห็นเป็นแปดเจ็ดห้าหรือว่าเจ็ดห้าแปดก็ได้ นะครับ มันก็ชัดเจนประมาณหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองไปส่องจุดอื่นกันก่อนนะครับผมเห็นบางจุดก็เลขชัดเหมือนกันนะครับตรงนี้ เนาะจะถ่ายให้ดูนี่มาดูตรงนี้เนี่ยชัดมากเลยท่านผู้ชมดูดิ เอ้ยส่องปุ๊บชัดเลยท่านผู้ชมเป็นเก้าเก้าหนึ่งดูดิเห็นไหม นี่เลขเก้านะ เห็นไหม เก้า แล้วตรงนี้ก็เป็นเลขเก้าอันนี้เป็นเลขหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่งเลยนะนี่เก้านะ เก้า เก้าหนึ่ง ชัดป่ะมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กันเนาะ แต่มันเห็นเก้าหนึ่งเนี่ยชัดเก้ากับหนึ่งเนี่ยชัดเลย เก้าหนึ่ง ตัวนี้กับตัวนี้นะเก้ากับหนึ่งชัด อืม แต่ยังไม่ได้สรุปนะท่านผู้ชมว่าจะเอาเลขอะไรให้เนาะก็ส่องให้ดูถ้าเผื่อมันเข้าใครที่ชอบที่เห็นก็เอานะถ้าใครไม่เห็นก็อย่าเพิ่งเอาเนาะ แต่เราเห็นตัวนี้เลขเก้านี่นะเลขเก้ากับหนึ่งชัดนะครับเลขเก้านะตรงนี้ เห็นไหม เป็นเก้าเป็นหนึ่งนะครับชัด หรือสามวะนะเหมือนเลขสามเหมือนกันนะ แต่ตามมุมเนาะบางมุมก็เป็นเลขหนึ่งบางมุมก็เลขสาม เดี๋ยวเราหาให้ชัดกว่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ใครเห็นเลขตัวนี้บ้างนี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ มันเลขเลข ห้าเก้าหนึ่งหรือเปล่า ใช่ไหม นี่นะ ห้าเก้าหนึ่งหรือว่า ตัวนี้มันมีเลขเก้าอยู่บนนี้ด้วยนะ อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ห้าเก้าหนึ่งแล้วก็ข้างบนนี้มีเก้าเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหม มีใครเห็นบ้าง หุยนี่ชัดนะเนี่ย ชัดเลยถ้าท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ก็มีเลขห้าอีกตัวหนึ่งซ้อนอยู่เห็นไหมมีห้าตัวหนึ่ง เนาะ อันนี้ห้าใหญ่นะครับนี่ห้าใหญ่แล้วก็หนึ่งนะครับรอยดำๆนี่คือห้า เก้าหนึ่งนะแต่ตัวที่ซ้อนอยู่ด้านในนี้จะเป็นเลขห้าตรงนี้นะที่ผมชี้นี่นะเลขห้าและตรงนี้ก็เป็นเลขเก้า เห็นไหมทุกคน เฮ้ยตัวนี้ชัดมากเลยนะ หรือยังไง เอาซูมให้อีกนิดนึง ท่านผู้ชมอันนี้จริงจังเลยนะเอาตัวนี้เลยนะ เมื่อกี้เห็นนะดูอย่างนี้นะท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะ เป็น ห้านะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้นะ ห้า ห้าเก้าหนึ่งนะจริงจังเลยนะครับห้าเก้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ ชัดๆนะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็น ห้าเก้าหนึ่งนะครับห้าเก้าหนึ่งเห็นไหม และตรงระหว่างเลขห้าเนี่ย ห้ากับเก้ามีเลขห้าอยู่ตัวหนึ่งท่านผู้ชม และอยู่บนเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเลขเก้านะครับ ก็จะเป็นห้าเก้าหนึ่งแล้วก็มีห้ากับเก้าเลขอยู่ด้วยนะ มีความชัดเจนอยู่นะใครที่เป็นสายเดียวกันนะครับคนที่ส่องเลขก็จะเห็นเลขนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมเนาะ ชัดเจนอยู่นะผมว่านะ เลขนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่เหมือนกัน เนาะโอเคไหมท่านผู้ชม สุดยอดแล้วพอแล้วท่านผู้ชม ได้เลขนี้ท่านผู้ชมเอาไปฝากนะแต่กับศาลของแม่ตะเคียน ที่วัดสิงห์จังหวัดนครปฐมท่านผู้ชมเนาะชัดเจนนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาสรุปเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะเลขที่ได้เมื่อกี้เนาะเป็นเลขที่แรกเนี่ยที่ผมส่องเข้าไปเลยเนี่ยก็จะเป็นเลขห้าแปดเก้าหรือห้าแปดสี่อันนี้คือชัดตั้งแต่เริ่มส่องเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเลขอ่ามีแปด มีเจ็ดมีห้านะครับแปดเจ็ดห้าส่วนในตัวชุดสุดท้ายนะเมื่อกี้เพิ่งส่องเห็นเลยก็คือห้า เก้าหนึ่งท่านผู้ชมห้าเก้าหนึ่งแต่ในระหว่างเลขห้ากับเลขเก้าเนี่ยมันมีเลขห้าเล็กๆอยู่แล้วก็มีความชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็อยู่บนหัวเลขหนึ่งข้างบนนะก็จะเป็นเลขเก้าอันนี้ก็ชัดเจนเช่นกันท่านผู้ชม ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมวันนี้มาขอโชคให้กับท่านผู้ชมท่านอยู่ที่วัดสิงห์ท่านผู้ชมเนาะจังหวัดนครปฐมเนาะใครอยากจะมาขอโชคที่นี่ก็มาได้นะครับด้านหน้าก็จะมี อ่าเป็นท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้าด้วยนะใครอยากจะมาขอโชคขอลาภหรือจะมาขอโชคกับแม่ตะเคียนที่นี่ก็ได้ท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ